ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดไอ้ลาบ กุ้งปลาหมึก เมนูมื้อนี้ครับ ผมก็สิ เอากุ้งกับปลาหมึกนี่ครับ นี่ผมต้มน้ำไว้แล้ว เดือดๆใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอากุ้งลงไป กุ้งกับปลาหมึกลงไปลวก ลงไปลวก หนึ่งนาทีครับ ให้มันสะดุ้ง จะไปลวกโดนครับ มันจะแข็ง ลวกครับ ลวกหนึ่งนาทีก็พอแล้ว เอาขึ้นได้เลยครับ ลวกเสร็จแล้วเราก็สิเอามาล้างครับ ล้าง นี่ครับ เทใส่ตะกร้า ล้างเราก็สิเอา เอาข่าตะไคร้ออกนำครับ ครับ ล้าง เก็บข่าตะไคร้ออกครับ เก็บข่าตะไคร้ออกให้เบิดเพราะว่าเราบ่ได้ใช้ เราแค่ลวกดับกลิ่นคาวซื่อครับ นี่ครับล้างเสร็จแล้วเก็บข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกเราก็สิมาเฮ็ดน้ำยำเด้อครับ นี่ครับ ลาบ ก็ต้องมีข้าวคั่วข้าวคั่ว หนึ่งช้อนครึ่ง นี่ครับข้าวคั่ว ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายได้ครับนี่คือพริกป่นพริกป่น นี่ครับ นี่ครับขาดบ่ได้ชูรส สองช้อนชา ใส่ชูรสลงไปแล้วครับ ใส่น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ บักนาวครับ ไผมักเปรี้ยวก็ใส่หลายได้แต่ผมสิใส่หนึ่งซีก นี่ครับ นี่คือผัก ลาบครับก็มีต้นหอมผักชีใบเลื่อยใบมะกรูด หอมแดง นี่ครับ เฮาก็สิเอาผักใส่ ผักใส่ลงไปเลย ผักลาบครับ ใส่ลงไป คนครับ เฮาก็เอากุ้ง ปลาหมึกลงไป คน ใส่กับผักลาบครับ นี่ครับคนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปใส่จานใส่ถ้วย มีผักกับ ซิมได้ครับ อืมแซ่บครับ เดี๋ยวก็สิไปเทใส่ถ้วยเด้อครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ลาบกุ้งปลาหมึก ผักกะสิมีนี่ครับ ผักชีใบเลื่อย ผักชีลาวถั่วแตง อ่าผมเก็บยอดกฐินมาจากข้างหัวหน้าบ้านนี่แหละครับ นี่ครับ ลาบ ลาบปลาหมึกกุ้ง แซ่บแน่นอนครับ เอาไปเฮ็ดตามได้เลยนะครับ เฮ็ดตามได้เลยครับ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆบ่ยุ่งยากครับ ก็ขอไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ